ตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะครับ ทองคำเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญในระบบการเงินโลก ทั้งในเรื่องของการรักษามูลค่าของเงิน และในการเป็นเครื่องแลกเปลี่ยนเงินตราหรือซื้อขายของกัน ไม่ว่าจะเป็นอียิปต์กรีกหรือโรมัน ก็จะใช้ทองคำในการแลกเปลี่ยน หรือนำโลหะมาผสมทองคำในการที่จะเป็นเงินตราในการซื้อขายสินค้ากัน แม้ว่าปัจจุบันเราจะใช้การเงินทางระบบดิจิตอลก็ตาม หรือใช้เงินตราที่ทำจากกระดาษ แต่ทองคำก็ยังเป็นสิ่งของที่มีค่าที่จับต้องได้ ด้วยความที่ทองคำนั้นมีคุณสมบัติหลายประการที่สำคัญหนึ่งก็คือความปลอดภัย เพราะทองคำไม่ได้ขึ้นอยู่กับสัญญาหรือคำสั่งเครดิตใดๆก็แล้วแต่ จึงไม่มีโอกาสที่ถูกผิดชำระ สอง ก็คือสภาพคล่อง ทองคำสามารถนำไปแลกเป็นเงินสดได้ง่ายในตลาดโลก และสิ่งที่สามนะครับ ผลตอบแทน ทองคำเนื่องจากมีปริมาณที่จำกัด จึงเป็นเครื่องรักษามูลค่าได้เป็นอย่างดี นั่นเลยเป็นสาเหตุสำคัญที่นักลงทุนและธนาคารกลางทั่วโลก นิยมสะสมทองคำเป็นทุนสำรองหรือใช้ในการลงทุน เพราะว่าทองคำนั้นจะลดความเสี่ยงของเงินตรา ที่ถ้าเกิดสะสมไว้มากไปอาจจะเกิดเงินเฟ้อทำให้เงินมีมูลค่าน้อยลง ในทางกลับกันทองคำมีปริมาณจำกัดทำให้ทองคำมีมูลค่าที่คงทนและรักษามูลค่าของมันได้ ดังนั้นเวลาที่โลกเผชิญวิกฤตสงคราม หรือวิกฤตการเงินคนก็จะนิยมที่จะสะสมทองคำ ทำให้ปริมาณความต้องการเพิ่มขึ้นสูง และส่งผลให้ราคาทองคำเพิ่มขึ้นสูงครับ